สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้ผมอยู่ที่วัดเมืองจันทร์ บ้านเมืองจันทร์ตำบลเมืองจันทร์อำเภอเมืองจันทร์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ พาทุกท่านมาชม เขาเรียกว่าพระธาตุเมืองจันทร์นะครับ หรือว่าธาตุเมืองจันทร์นะครับ ตรงนี้ผมเห็นมีป้ายนะครับเขาเขียนบอกว่า ชุมชนต้นแบบชาติพันธุ์สวยหรือว่าชาวกุยนะครับ ในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นพระธาตุเมืองจันทร์นะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปดูข้อมูลนะครับ เดี๋ยวจะอ่านข้อมูลให้ ทุกท่านได้รับฟังนะครับว่าข้อมูลนั้น มีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวมาอ่านตรงนี้ดีกว่านะครับ ชัดๆเลยนะครับตรงนี้ นี่นะครับ เดี๋ยวจะอ่านให้ฟังนะครับคุณผู้ชมครับ โบราณสถานนะครับหรือว่าโบราณวัตถุและพิพิธภัณฑ์แห่งชาตินะครับ ตรงนี้แสดงว่าขึ้นทะเบียนไว้แล้วนะครับ ในส่วนของข้อมูลจะอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนั้นไม่ใช่ข้อมูลนะครับ เมื่อสักครู่นี้ตรงนี้ นี่ครับข้อมูลอยู่ตรงนี้ ธาตุหรือว่าเรียกว่าเจดีย์นะครับ บ้านเมืองจันทร์หรือว่าธาตุเมืองจันทร์นั่นเองนะครับ ซึ่งตั้งอยู่ที่ วัดบ้านเมืองจันทร์ตำบลเมืองจันทร์อำเภอเมืองจันทร์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ สำหรับธาตุหรือว่าเจดีย์บ้านเมืองจันทร์เป็นเจดีย์ทรงปราสาทเพิ่มมุม 12 ส่วนฐานเป็นชุดฐานบัวหนึ่งชั้นรองรับตัวเรือนธาตุ ทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสก่ออิฐฉาบปูนนะครับ ซึ่งกรมศิลปากรได้ประกาศขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานแห่งชาติแล้วนะครับ ตรงนี้ครับ นี่แหละครับคุณผู้ชมครับก็คือพระธาตุเมืองจันทร์อำเภอเมืองจันทร์จังหวัดศรีสะเกษครับ